สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า Converse นะครับ มาฝากเพื่อนๆ ก็ห่างหายไปนานเนาะสำหรับ Converse นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ทำร่วมกับ collab หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่เป็นงานของ Space Jam เนาะ ก็คือ Space Jam กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้นะครับ ก็มีงาน พวกรองเท้าพวกของอะไรเงี้ยครับ ออกมาเยอะแยะเลยก่อนหน้าผมก็เอานาฬิกามาให้ดูเนาะ ส่วนวันนี้นะครับเป็นรองเท้า คือ ทาง Converse เนี่ยเขาก็มี หลายๆตัวนะครับ ที่ออกมานะ ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะ ก็จะมีเป็น custom อีกนะครับ เราสามารถที่จะไป custom จะเอารูปตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับ ไปใส่ด้านข้าง แต่ว่าจะเป็นลายเส้นนะ จะไม่เป็นสีสีนะครับ แล้วก็ Nike ก็ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใน ในวันเดียวกันเนาะ ก็ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮิตรุ่นหนึ่งนะครับ ในอเมริกานะ คือขายหมดภายในวันเดียวเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องภายนอกกันก่อนเนาะ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือ กล่องเนี่ยมันก็จะโทนแบบสีม่วงเหมือนอวกาศอะไรเงี้ยเหมือนในหนังการ์ตูนนะครับ อ่า ข้างๆก็เขียนว่า Converse เนาะ อ่า ก็ แค่กล่องก็ เป็น limited แล้วเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ เขียนว่า Space Jam อ่า New Legacy โอเค ส่วนด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เปิดฝากล่องมานะครับ ก็เป็นกระดาษธรรมดา รองเท้า อ่า เป็นแบบนี้ คือ เขาก็ส่งค่อนข้างจะเร็วนะครับ ค่อนข้างเร็วเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้างเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างขวากันก่อนเนาะ ก็คือโทนหลักนะครับ เป็นโทนสีดำ แล้วก็มีพื้นสีขาวนะครับ ตัดเส้นสีดำอีกทีหนึ่ง ตัวนี้นะครับในช็อปเขา เอ่อเป็นขายปกตินะ ไม่ไม่มี custom เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูลายใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นลักษณะผ้าเนาะ แล้วก็ลายเส้นหลักๆ ตัวเส้นสีเทานะครับ จะเห็นว่าเป็นลายเหมือนปริ้น เหมือนลายปริ้นบน พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะ นี่ก็ตัวละครแรกนะครับ ไล่มานะครับ อืม ด้านหน้านะครับ ก็ หัวสีขาวเนาะ ก็ตัดเส้นสีดำนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้านะครับ ก็ จะเป็นเขียนว่าอะไรเอ่ย ตูน ผมมองไม่เห็นจริงนะ <laughs> คือมันอยู่ในกล้องเนาะ โอเค คือมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวหนังสือสีส้มๆนะ ต่อมานะครับฝั่งด้านใน ฝั่งด้านในก็จะแตกต่างเนาะ เห็นไหมมีโลโก้ ของ Converse อยู่เป็นสีดำนะครับพื้นสีดำแล้วก็ ตัวสีสีส้มนะครับก็มีรูปหมู เขาจะมองว่าตรงนี้เป็นลูกบาสหรือเปล่า นี่นะ เออ ผมมองเป็นงั้นนะณตรง ตา Converse เนี่ยจะปั๊มนะครับ จะปั๊มลงไปนะ แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ ลายพิมพ์พวกนี้นะครับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับเวลาสัมผัสเนี้ยคือการพิมพ์ ละเอียดมากนะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะแถบดำนะครับ ตรงนี้ Converse All Star พื้นนะครับพื้นเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำเนาะ ด้านในนะครับ เป็นโทนสีฟ้าแบบนี้นะ อันนี้ made in เวียดนามนะครับ made in เวียดนามนะ อืม นะครับพื้นเป็นอย่างนี้ พื้นเห็นไหมเอ่ยอ่า โอ้ผมก็ลืมบอกไปว่าเชือกผูกรองเท้านะครับให้มาสีเดียวเนาะเป็นสีดำนะครับ เอ่อมองมองยากเนาะโอเคเพราะว่า เอ่อ insole มันถอดไม่ได้นะครับด้านในเป็นตัวหนังสือสีม่วงๆนะเขียนว่า Converse นะครับ นี่นะ โอเคอันนี้คือข้างขวา เดี๋ยวเรามาดูข้างซ้ายกันนะครับอันนี้ข้างซ้ายนะ อ่า ก็ลวดลายจะแตกต่างกันนะครับ อืมก็ไล่มาเนาะ เอ๊ะมีจุดเด่นตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงลูกบาสเนี่ย รูที่ร้อยเชือกผูกรองเท้ารูสุดท้ายด้านบนนะครับเป็นสีส้มเนาะ เขาดีไซน์มาเพื่อให้เข้ากับ ลวดลายนะครับเป็น ลูกบาศก์สีส้มเหมือนกันเนาะแต่รูอื่นจะเป็นสีดำหมดนะครับตัวนี้นะ ดูลวดลายใกล้ๆกันนิดนึง อืมเห็นไหม คือ ต้องยอมรับว่าลายพิมพ์เขาดีมากนะครับคือคมมากเลย ครับ ส่วนด้านหน้านะครับเหมือนกัน นะครับลิ้นรองเท้าเหมือนกันนะครับ ลิ้นรองเท้านะ เหมือนกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งด้านในนะครับก็เป็น ตัวละครอีก สองตัวนะครับ ด้านหลัง เหมือนกันนะครับ ส่วนพื้นรองเท้า เหมือนกันนะครับ insole เหมือนกันนะครับ insole เหมือนกันเห็นไหม Converse เชือกรองเท้าสีดำเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับว่าเป็นลักษณะแบบไหน เป็นยังไงครับสำหรับ รองเท้า Converse ที่ร่วมกับ Space Jam นะครับก็ผมว่ารายละเอียดนะครับเขาทำออกมาดีมากแล้วก็ เรื่องของวัสดุเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับ และมีน้ำหนักเบาเนาะตัวนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับ เจ็ดสิบห้า ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะ ก็ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วพื้นเนี่ย ค่อนข้างจะนิ่มเลยทีเดียว คือผมต้องยอมรับว่า ทาง Converse เนี่ยเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยพื้นรองเท้าเขาทำออกมาแบบดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแตกต่างกับเมื่อก่อนนะครับว่าพื้น Converse เนี่ยมันแบบ ค่อนข้างใสแล้วมันจะไม่สบายเท่าไหร่ มันไม่นุ่มนะครับ แต่รุ่นมินิรุ่นนี้นะมาแบบนุ่มมากนะครับ แล้วลวดลายสวย ถ้าใครชอบแบบที่มันเป็นลวดลายนะโอเค เนาะ ก็ ถ้า ใครแบบอยากให้มันดูเด่นกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมว่าเปลี่ยนให้มันสาย เชือกผูกรองเท้านะเป็นโทนสีเงี้ยสีฟ้าเงี้ยมาตัดนะ เออยิ่งยิ่งดูสวยนะครับ แล้วก็ลายพิมพ์เนี่ยเอออย่างที่ให้ดูอ่ะ มันพิมพ์แบบดีมากนะครับ ดีมากจริง เนาะ แต่ในระยะยาวผมไม่รู้นะว่ามันจะลอกหรือเปล่าเนาะ คิดว่าในระดับนี้ไม่น่าเนาะ โอเค ส่วนในคู่ต่อไปนะครับ เป็น Converse อีกคู่หนึ่ง ที่เป็น Custom นะครับ คู่นี้รับรองว่าใครๆหลายคนต้องชอบ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ